เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เขาชีจรรย์พระพุทธรูปแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีอยู่ติดกับทางหลวง ชนบทชบ 1003 ใกล้กับไร่องุ่นซิลเวอร์เลคพัทยาวัดหนองตับเต่าและวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร
อากาศก็จะครึ้มๆ ฝนจะตกนะครับทุกคน ในกล้องก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ที่วัดเขาชีจรรย์
มีเอกลักษณ์ของเขาชีจรรย์รูปประทับนั่งปางมารวิชัยมีชื่อว่าพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดาแปลว่าพระพุทธเจ้า เป็นภูเขาหินรูปทรงแปลกตาด้านหน้าจะเป็นผาตักสูงชันจากฐานจนถึงยอดเขาสูงประมาณ 180 เมตรสูงจากระดับน้ำทะเล ราวๆ 248 เมตร สามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเข้าชมฟรี
酒都哦，无唱过，食无毕业食吼。